SNKR TODAY รองเท้าวันนี้จะมาขอเล่าความรู้สึกในการใช้งานรองเท้าคู่นี้ครั้งแรกนะครับ กับ ANTA C 202 7.0 นะครับผมเป็นรองเท้าวิ่งแข่งขันมาราธอนที่มีแผ่นคาร์บอนซีรีส์ C นะครับผมเป็นตัวล่างสุดของซีรีส์นี้นะ แล้วก็ราคาที่กำลังดีนะครับ กับสเปคที่ปรับปรุงใหม่นะครับผมคู่นี้เนี่ยมาพร้อมกับโฟม Nitro 8แบบทั้ง 2 ชั้นนะครับ แล้วก็สอดแทรกด้วยแผ่นคาร์บอนนะครับที่จะช่วยเสริมในเรื่องของแรงส่งคืนนะครับ แล้วก็ตัวโฟมเนี่ยก็มีความนุ่มมีความเด้งด้วยนะครับผม upper เนี่ยมีความโปร่งนะครับ มีความเบาบางลิ้นรองเท้าบางเลยทีเดียวนะครับ ดีไซน์เป็นแบบรองเท้าซิ่งแข่งขันนะ มีความสวยงามคู่นี้โทนสีขาวแล้วก็ตัดด้วยโลโก้ ANTA สีชมพูม่วงนะสวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับ feeling ของคู่นี้เนี่ยจะรู้สึกได้เลยถึงน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ตัวโฟมเนี่ยมีการยุบตัวแล้วก็คืนตัวค่อนข้างไวนะ มีแรงส่งคืนที่ดีนะครับ เมื่อเรายิ่งกดนะครับยิ่งออกแรงเนี่ยตัวรองเท้าก็ยิ่งตอบสนองที่ดีนะครับ มีแรงส่งคืนกลับมาทำให้เราวิ่งทำความเร็วได้ดีนะครับ กับราคา 4,590 บาท ผมถือว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยทำมาได้ดีเลยนะ ใครที่อยากได้รองเท้าคาร์บอนซิ่งๆนะครับ ดีไซน์สวยๆ ANTA C 202 7 คู่นี้ก็ถือเป็นทางเลือกที่น่าสนใจครับผม ส่วนรีวิวเต็มๆจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอไปลองกันอีกสักพักหนึ่งนะ